โอ้โห นักสำรวจไดโนเสาร์
กลัวหลง
ไอ
เฮ้ย
ทำอะไรครับ
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
นั่น ระวังนะ
ระวังตก
เอวาระวังนะ
ตกลงมาแล้วลูก ตายแล้ว
นี่
ตายแล้ว
ต้องต้องยืนตรงนี้แล้วก็ มุดเข้าไป
แล้วลงได้ไหมเนี่ยแล้วจะลงได้ไหม <laughs> ลงได้ไหม
โอ้โห
ลงยังไงจะลงยัง
อ้าวรองเท้าลอย
เออ อ๋อ รถสีสันสวยงามจริงๆ
ใช่ไม่อร่อยนะ
รสส้มคืออร่อยไหมรสส้มอ่ะ
ไม่ใช่รส
รถอะไรเนี่ย
วัน รสสีส้ม
อ๋อรสสีส้ม
รถสีส้มเหรอ ข้างในเย็นหน่อยนะ
รสรสสีแดง รถสีแดง
อ่าฮะ
ว้าว คันนี้เป็นเสือ
เป็นเสือเลยเหรอ
น่ะ
โอ้คันนี้
คันนี้มีสีม่วงเลย
คันนี้คันใหญ่ดี
คันนี้มีกระจกเป็นสีม่วง
น่านั่งไหม ดู
โอ้ยล้อใหญ่ ว้าว คันนี้ล้อใหญ่
ดูคันสีม่วงสิ
ดูคันนี้
เงา
กัปตันอเมริกาหรือเปล่า คันนี้แบทแมนหรือเปล่า
อันนี้รถเหลือเรือเนี่ย
โอ้ย
รถแปลกๆเยอะมากครับนี่ไม่เคยเห็น
รถขาว มันขับอย่างเงี้ยคันเนี้ย นี่ ป้าเนี่ย
ครับมีจอให้ดูด้วย
น้ำมันอ่ะ
ใช่ตู้เต็ม
ตู้เติมน้ำมัน
โอ้โหรถคันนี้กว้าง ออกดีกว่า
ออกดีกว่าไปดูสัตว์ไหม
ดู
ดูสัตว์กันดีกว่าอุ้ย แมลงอะไรเนี่ย ดูดิ เขียวๆเนี่ย
ข้างล่างด้วย
โอ้ เจ้าตัวด้วงหรือเปล่า สีทองทองตัวด้วงกับ
อุ้ยแมลงอะไรเต็มไปหมด
นี่แมลงอะไรไม่รู้ตัวนั้นเต่าทอง
แมลงขึ้นต้นไม้
เมื่อกี้เหยียบขายมาด้วย
อืม ใครเหยียบ
ไอ้ห่า
เอาเหรอ นู่นกิ้งก่าหรือเปล่าเนี่ย
โหเต็มไปหมด
ใช่ป่ะ
เห็บหมาปะเนี่ยเหมือนเห็บหมา
แกะ แกะแกะ
ไหนแกะ
นี่แมลงปอ เราจะได้ไปโรงแรมไหมนี่
ไป
นี่
อย่าเพิ่งนะลูก
นี่แมงเต่าทองครับ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ด้วงหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ด้วง
ด้วง
ด้วงเหรอ โอ้โห
ด้วงเกาะเต็มไปหมด
มันเหมือนของรถกดอ่ะ
ใช่มันเหมือนเขาวงกตใช่ไหม
นกไม่ วิ่ง
อ่า ดูก่อนเผื่อมีรถมาเอาไปได้ครับ
ไม่มี ไม่มี
โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยเหมือน
เลย
เหมือนเรื่องมาดากัสดัสการ์เลย
ภูเขาไดโนเสาร์ไปทางนี้
มาเลย
โอ้นี่เราข้ามสะพานได้ไหมเนี่ย เดินเบาๆนะ เดินเบาฮะ ตัวอะไรอ่ะ
เมียแคทหรือเปล่า
เอ๊ะทำรอรอรอเดี๋ยวตก
อะไรนะ
เมียแคทหรือเปล่า
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลูก
อ๋อสะพาน
เพราะว่าเราเราเดินแรงๆไม่ได้
นกฟลามิงโก้
อาจจะตกลงไปได้ห้ามเดิน
โหม้าลายเยอะมากเลย
เสือเขา
โอ้ยเสือก็เยอะเหรอ
อุ้ย รู้สึกไหมเวลาเดินมันเป็นยังไง
กัน
โอ้ยสะพานไม้โยกเยกไหม
โยกเยก
อุ้ย
ถ้าเราเดินอยากจะโยกเยก
โอ้ยหวาดเสียวจังเลย
ตรงนี้ก็ยัง
อะไรอ่ะตรงนี้มีอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์
เหรอ
นี่ไงเสือขาว
เสือขาวเหรอ
ใช่
เสือขาวมาทำอะไรกับไดโนเสาร์เนี่ย
นี่นะคะ
มันมันต่อสู้กันเหรอ
โอ้โห
อโนเวเนเตอร์
ซ่าตัวเขียวปีเลยอ่ะ
อะไรนะ
บิ๊กซ่าตัวเขียวปีเลยดูดิ
ระวังรถด้วยนะ
เด็กๆอย่าพึ่งนะ
นี่จระเข้หรือเปล่าเนี่ยหน้าเหมือนจระเข้เลย ซูโดไมมุส
ไป
เมื่อยยัง
ดูรถก่อนนะใจเย็นนะลูก เผื่อรถมาอ่ะปะ
นี่ คบทีในเสา
โอ้ยทำดูตัวนั้นดิ ดูตัวนั้นดิ
ดูนะ
อืมไดโนเสาร์เยอะมากครับ
อ่ะเข้าไปเราไม่ได้วนกลับมาที่เดิมอ่ะ ว่ามันลูกบอลีนหรือเปล่า ตัวนี้เป็นลูกบอลีน
มีเล็กด้วย
ฮะ
ลิซ่า มีนกมาต่อสู้กันอีก
นกต่อสู้กันด้วย
นกต่อสู้
นกต่อสู้
นกกินอาหารนะลูก
ทีเล็ก
อ๋อ
แป๊บเดียวมาก เอ๊ะบอกว่ายังเคยเล่นเกมนี้นะ
หรอ เกมอะไรครับ
เกม
มันรอไอ้ไทม์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้
เราไปอยู่ในไข่ได้ไหม
ได้ลองไปดูสิ
ไปดูสิ เอทำมันนี่เราอ่ะ
อุ้ย ตัวอะไรอยู่ในไข่ ตัวอะไรอยู่ในไข่
เอวาอยู่ใน
เอ๊ะ
เฮ้ยเสียงออกมาทางทางนี้
มันมีเสียงของจริงด้วยเหรอ อ่ะไปไปตรงที่
ออกมาเร็ว โหไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก
แม่เสียงมันออกมาทางนี้ได้ไง
ลำโพงไงครับ
อ๋อ
เมื่อกี้อะแบบเกือบจะหัวชน
เหรอ
ใช่
ระวังตัวดีๆก่อน
อ่ะ
เอาไปเดินไปเลย
ถ้าหัวชน นี่อะไรเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ไหมตัวเนี้ย
เสีย
ใหญ่มาก
โอ้ยได้สัตว์มันสูญพันธุ์ไปโอ้ยนานแล้วดูตัวนี้ดิ
ไหน
เนี่ย
ป้าป้าไปดูตัวนี้กัน
ได้สัตว์มันสูญนี่
ใช่หนูรู้ได้ไงลูก โอ้โห นักสำรวจไดโนเสาร์
กลัวหลง
ไอ
เฮ้ย
ทำอะไรครับ
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
นั่น ระวังนะ
ระวังตก
ไอ้วาระวังนะ
ตกลงไปแล้วลูก
นี่
ตายแล้ว
ต้องต้องยืนตรงนี้แล้วก็ มุดเข้าไป
แล้วลงได้ไหมเนี่ยแล้วจะลงได้ไหม <laughs> ลงได้ไหม ลงยังไงจะลงยัง เออ
อ้าวรองเท้าก่อนนะ
ลงได้ไหมอ่ะพี่ลง เออค่อยๆลงนะ
เอาค่อยๆลงนะเดี๋ยวขาไดโนเสาร์เกี่ยวนะ
เฮ้ยเขาหลุดอีกข้างหนึ่งแล้ว
อ้าว
ลงยังไง ลงยังไง
เอาเถอะ
อ่า
ลงได้ไหมไอ้วา
มาลงได้ไหม
จะลงเปล่า
มานักปีน
ระวังหัวฟาดลงไปนะ
ไปเลย
ไปเลย
โอ้โหย โอ้ย
อะไรอ่ะ อืม
ตัวนี้กี่ ตัวนี้ยังไม่รู้จัก ตัวนี้ยังไม่รู้จัก ยังไม่ยังไม่อยากขี่เพราะว่าสูง ตัวนี้ขี่ไม่ได้ ขี่ตัวนี้ไหม อุ้ย
ตัวอะไรเนี่ย มดช็อป มดช็อปตัวทำไมน่าเกลียดจังน่าเกลียดไหม
ไม่น่าเกลียดน่ารัก
มันเหมือนกบหรือเปล่าตัวเนี้ย
น่ารักเหรอ เพราะว่าตัวนั้นน่ารักกว่านะ
มันเหมือนกบหรือเปล่าไดโนเสาร์ตัวนี้มันคือไดโนเสาร์ใช่ไหม
อ้าวเอไฮทามานี่
ไม่เหมือน
หรืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยหลบรถหน่อย รถมา
ต้องหลบตรงนี้แล้วน้องคอยมันนะนี่ นี่
โอ้โห โอ้โห ขี่สบายไหมเนี่ย
ไอ้ว่าหันมายิ้มก่อน
ตัวนี้สูงเกินไป
<laughs> สูงเกินไป
เพราะว่า
ขึ้นยากขึ้นยาก
ตัวนะ ตัวนี้ตอนโต
<laughs> ตอนตรง ไปไปไป
ต้องขอขึ้นบ้าง
ไอ้ทำตัวนู้นสิตัวนู้นสิตัวนั้นขี่ได้ตัวเตี้ยๆเนี่ยนี่นี่นี่ตัวเล็กเนี่ย
ดูนะ
ตัวนี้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 
ตัวนี้สูงเกินไป
เออ
โอ้โห โบกมือหน่อยไอ้ทาม
อันนี้หน้าเหมือนนกแก้วเลย
นี่ไข่ ไข่
เออ
บาเข้าไปในไข่แม่
ไปทางเข้าไม่ได้ไข่สิ
แอบ
อ้าว อยู่ในไข่แล้ว
ป้าก็บอกว่าเด็กๆหายไปไหนนะ
เด็กๆหายไปไหนอ่ะ อ้าว
ขอถ่ายรูปหน่อย
แอบอยู่ในไข่
แอบอยู่ในใต้
ไข่ไม่ใช่ใต้
เอ๊ะทำหันมาหน่อย หันมาก่อนหันมาก่อน
แอบอยู่ในใต้ โอ้นกยักษ์ โอ้ยมันมันระวังตกนะ ไม่รู้อยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปไม่ได้ลูกไป
เพราะว่ามีรู
มาค่อยๆเดินใช่เดี๋ยวตกรูลงไปนะเด็กๆต้องเดินช้าๆอย่างระวังเพราะว่าเดี๋ยวมีรถมาแล้วเราไม่เห็นนะ น่ะเห็นไหมมีหัวรถมาแล้ว
นี่อะไรเนี่ยจระเข้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยดูตัวนี้ดิ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ ตัวนั้น
เออ
เออ
เออเออใจเย็นใจเย็นลูก
เฮ้ ต่อสู้กัน
ระวังหล่นลงไปนะมีรูนะ นู่นนู่นไปเข้าทางนู้นได้ลูกไป เข้าทางนู้นได้ ตกลึกเลยนะ เอทำอย่าไปใกล้กระบองเพชรเดี๋ยวทิ่มเอา อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะมา
นี่ห้ามวิ่งหรือปีนในบริเวณนี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเขาว่าเอานะเขาบอกห้ามห้ามปีนแล้วเราแอบปีนไปใช่ไหมน่ะ
เพราะว่ามันมีกระบองเพชรอยู่ไง อยู่ท่า
โอ
อันนี้ก็เยอะนะเนี่ย
้ ตัวอะไรเนี่ย เข้าไปไม่ได้นะลูก เพราะว่าเดี๋ยวกระบองเพชรทิ่มเอานะ
ตัวนี้จับได้
จับได้แต่ห้ามปีนเข้าไป อุ้ย
แม่ดูดิมันกัด
โดนกินแล้วเนี่ย โดนกิน
ไง
เห็นไหมมันกินแล้วใช่ไหม มันกินตัวเล็กใช่ไหมไอ้ทาม
ทำไมมันกินตัวเล็กอะ
เออมันเป็นอาหารมันไง มันกินอาหาร มันตัวจระเข้ดิ เหมือนจระเข้เลย
ตัวอะไรเนี่ยไอ้ตา
เหมือนจระเข้เลย เนี่ย
มันกัดไหม
ใช่ป่ะใช่จระเข้ป่ะ
ไม่ใช่แต่ว่า
คอโปซูคัส หน้าเหมือนจระเข้
แม่เก็บไอ้โทรศัพท์
ระวังนะ อุ้ยตัวนี้ตายแล้วเปล่าเนี่ยโดนเหยียบไอ้ตัวนี้มันโหด ใช่ไหม
โอ้โคตรโหดเลยตอนเนี้ย
นม
รถมารถมา
หน้ามันโหดมากเลยอ่ะ
โอ้แม่มาไปขอดูหน่อย
เย็นเลย
อุ้มหน่อย
เอ้ย เห็นไหม มันจะตายแล้วเนี่ย ตัวนี้มันเหยียบมันโหด อ่ะครับตอนนี้เรามาดูข้างล่างกันบ้าง
ตัวนี้นกเพนกวิน
เพนกวิน
อ่า
บายบายนกเพนกวิน
อ่า นี่ไปทางนี้ลูกใช่ไหม ตามทางไปใช่ไหม หรือว่าไปทางนี้
เอาไหนก็ได้มันเหมือนกัน
เอาไปทางนี้ลูก ตัวอะไรเนี่ย
ด้วง
ไม่มีตาด้วย
ดวงไม่มีตาด้วยเหรอ
นี่ไงตา
มีสิ
เพราะว่า
เฮ้ยมีผึ้งยักษ์ด้วยเห็นไหม
พึ่งตัวเริ่มเลย
พึ่งยักษ์
ไอ้นี่มันคือแมลงอะไรนะ
พึ่งยักษ์
แมลง เรียกแมลงอะไรนะ นี่นะ
สุนัขจิ้งจอก
นักจิ้งจอก
อู้
พูดดีกว่า ไป
เราไม่อยาก ว้าว
เออไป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 
กิ้งก่าเต็มเลยดูสิ
ไม่รู้
ดูสิกิ้งก่ามันแอบอยู่ข้างบนเต็มไปหมด
ไอ้นี่มากเลยนะ ใช่ป่ะ มันมีแขนคอ
เสือดาว
เสือดาว
ใช่เสือดาวไหม
ไป
ไม่น่าใช่นะครับ
เพราะว่าทำลายตามเห็นลายสีเขียว
เซอร์วันเซอร์วันเซอร์วัน
อืม ไป
เซอร์วัน
ไปทำถ่ายอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้า นี่นี่เอทำจำได้ไหมเอทำเคยทำเหมือนตัวนี้ไว้นะตัวที่ยืนยืนอ่ะ เห็นป่ะ
เดี๋ยว
นี่ไง
เออเออ
นี่ไง
เออเนี่ย
นี่ อย่ายืนทำท่า
ไอ้ว่ากับไอ้ทามเคยมาทำท่าเนี่ย
เหมือนปะทำท่าเหมือนปะ
ไหนมาทำหน่อยสิ พนมมือ
ขึ้นมาเลย
พนมมือ นี่พนมมือเห็นไหม พนมมือ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออาหารหน่อยครับ มันคือตัวแรคคูนเหรอ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวรถนะระวังรถนะลูก นี่ไง นี่ไงเคยนั่งแล้วไหมนั่งงวงอ่ะ
แมมมอส
ทำนั่งไหม นี่ไง
ขี่ช้างไปโรงแรมนี่แหละ
อ่าค่ะน้องๆค่ะวันนี้เอธามเอวานะคะก็พาน้องๆมาเดินเที่ยวจนเหนื่อยแล้วนะคะ
เพราะว่าขอไปโรงแรมก่อนนะบ๊ายบาย
อ่าขอไปโรงแรมก่อนนะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งมาให้ดูนะ บายกดกดไลค์และกดติดตามช่องกดแชร์กด subscribe ขอบคุณค่ะ